อีกทั้งน้ำฝนที่ตกลงมาไม่ไหลไปลงแหล่งกักเก็บน้ำหรือแม่น้ำหลัก รวมทั้งการขาดแหล่งกักเก็บน้ำในพื้นที่ ทำให้มีน้ำไม่เพียงพอสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในฤดูแล้ง นอกจากนี้ ประชาชนในพื้นที่ยังขาดแคลนโอกาสทางการศึกษา การแพทย์ และการส่งเสริมอาชีพ ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนดังกล่าว เป็นหน้าที่ของทุกภาคส่วนราชการ ที่ต้องช่วยกันแก้ไข กองทัพอากาศ จึงได้ริเริ่มจัดทำโครงการน่านฟ้าโมเดล สองพันยี่สิบ มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของมนุษย์ให้กับชุมชน ด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำ การเพิ่มพื้นที่ป่า และการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้ชุมชน โดยได้กำหนดให้พื้นที่ตำบลศรีสะเกษ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน เป็นพื้นที่ต้นแบบในการแก้ไขปัญหาแบบบูรณาการ สำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำและการเพิ่มพื้นที่ป่า จะมีการดำเนินการไปควบคู่กัน โดยใช้เทคโนโลยีภูมิสารสนเทศจัดทำแผนที่ สาม มิติ ซึ่งจะทำให้เราทราบความลาดชันของพื้นที่ และทิศทางการไหลของน้ำ และเริ่มจากการเตรียมเพิ่มพื้นที่ป่าบริเวณป่าเสื่อมโทรมจำนวน สามพันห้าร้อย ไร่ ด้วยการจัดทำฝายหิน เพื่อชะลอความเร็วน้ำ และหลุมขนมครกตลอดแนวร่องน้ำ แล้วจัดอากาศยานทำฝนหลวงในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้น ก่อนเพิ่มพื้นที่ป่า ด้วยการนำอากาศยานบินโปรยแคปซูลเมล็ดพันธุ์พืช ซึ่งแคปซูลเมล็ดพันธุ์ดังกล่าว ได้รับการพัฒนาให้มีอัตราการงอกและรอดตายสูงขึ้น ส่วนพื้นที่ที่มีข้อพิพาทและป่าชุมชนเป้าหมาย สี่สิบ ไร่ ในบริเวณพื้นที่ที่เป็นภูเขาหัวโล้นหรือเนินเขา เตรียมพื้นที่บริหารจัดการน้ำและปลูกป่า ด้วยการใช้ระเบิดเฉพาะจุด เพื่อปรับดินที่แข็งให้ร่วนซุย แล้วใช้เครื่องจักรปรับเป็นนาขั้นบันได ขุดหลุมขนมครกและคลองไส้ไก่ รอบแนวเขา พร้อมปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันดินพังทลาย ส่วนในพื้นที่ที่ลาดชันน้อยและพื้นที่ลุ่ม เตรียมพื้นที่ด้วยการสร้างฝายหินตามแนวร่องน้ำ เพื่อชะลอความเร็วของน้ำ ขุดหลุมขนมครก ขุดสระน้ำพร้อมปลูกหญ้าแฝกตามแนวขอบสระ สร้างธนาคารน้ำใต้ดิน และการเจาะบ่อน้ำบาดาล เพื่อเตรียมกักเก็บน้ำและสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ รวมทั้งขอความร่วมมือให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องดำเนินการขุดลอกคูคลอง ให้น้ำไหลได้สะดวก จากนั้นจัดอากาศยานทำฝนหลวงบนพื้นที่เป้าหมาย ด้วยวิธีการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อให้มีปริมาณน้ำฝนเพิ่มมากขึ้น และตกลงบนพื้นที่เป้าหมาย รวมทั้งไหลลงแนวร่องน้ำ หรือแหล่งกักเก็บน้ำที่เตรียมไว้ สำหรับการเพิ่มพื้นที่ป่าบริเวณพื้นที่เป้าหมาย ดำเนินการตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยการปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ด้วยการจัดอากาศยานไร้คนขับที่พัฒนาร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาวิทยาเขตน่าน และแคปซูลเมล็ดพันธุ์ที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยใช้โปรแกรมการบินโปรยแคปซูลเมล็ดพันธุ์พืช ซึ่งมีความรวดเร็ว ปลอดภัย และความพร้อมมากกว่า รวมทั้งเชิญชวนส่วนราชการ เครือข่ายภาคเอกชน ประชาชน และเยาวชน ร่วมกันปลูกป่า นอกจากนี้ในส่วนหน่วยขึ้นตรงกองทัพอากาศ ยังได้ปลูกป่าตามโครงการ รวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน สืบสานสู่ หนึ่งร้อย ล้านต้น นอกจากการสร้างแหล่งน้ำและเพิ่มพื้นที่ป่า เพื่อให้ประชาชนได้มีน้ำไว้อุปโภคบริโภคและทำการเกษตรอย่างเพียงพอแล้ว การเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้แก่ชุมชน ถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยสร้างให้เกิดความมั่นคง และยั่งยืน มีศักดิ์ศรี สามารถพัฒนาและพึ่งพาตนเองได้ โดยเฉพาะการปลูกฝังกลุ่มเด็กวัยเรียน ให้มีจิตสำนึกรักป่าและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ การสนับสนุนทุนการศึกษา และการทัศนศึกษา ในกลุ่มคนทำงาน ปลูกฝังให้มีจิตสำนึกรักป่า ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ ร่วมกับหน่วยเกี่ยวข้อง สนับสนุนและส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจ ในกลุ่มผู้สูงอายุ ให้มีการสร้างเสริมอนามัยชุมชน ส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคม และคุณค่าของผู้สูงอายุ ซึ่งได้มีการประสานภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน เข้าช่วยเหลือและสนับสนุน เพื่อให้ชุมชนแห่งนี้เป็นต้นแบบแห่งความสุข โครงการน่านฟ้าโมเดล สองพันยี่สิบ เป็นโครงการต้นแบบที่แสดงให้เห็นว่าปัญหาต่างๆของชาติและประชาชน สามารถแก้ไขได้ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการดูแลรักษาป่า จะช่วยแก้ไขปัญหาอุทกภัย สร้างความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตร ตลอดจนสร้างความสมดุลให้กับระบบนิเวศ ซึ่งจะสร้างความสุข ศักดิ์ศรี และความมั่นคงของมนุษย์ให้แก่ชุมชนต้นแบบอย่างยั่งยืน